คำนำหน้าชื่อของวิศวกรนั้นมีประโยชน์อย่างไร ย้อนกลับมาหรือคำนำหน้าชื่อของคุณหมอหรือเภสัชกรเป็นต้น นายแพทย์นพนำหน้าชื่อ มีผู้ป่วยบนเครื่องบินบนเรือ หรือบนรถทัวร์เป็นต้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเห็นคำนำหน้าชื่อของคุณหมอ ก็ไปขอความช่วยเหลือ ช่วยชีวิตคนได้ทัน วิศวกรเองก็มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจตลอดจนชีวิตของประชาชนเช่นกันนะครับ สร้างความเสียหายให้คนจำนวนมากมากกว่าแค่คนต่อคนด้วยซ้ำไป เรียกว่าเป็นอาชญากรทางเศรษฐกิจได้ ถ้าวิศวกรผู้นั้นไม่มีจรรยาบรรณไม่มีความรู้ความสามารถ ประเทศไทยเองตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ได้มีการตั้งสมาคมนายช่างแห่งกรุงสยาม เพื่อจัดทำมาตรฐานของวิศวกร ให้มีทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะจบการศึกษาที่ไหนในโลกก็ตาม และปัจจุบันก็มีสภาวิศวกรที่ทำหน้าที่ในการควบคุมคุณภาพ ความรู้ความสามารถจรรยาบรรณ เราต่างก็ทราบนะครับว่าวิศวกรที่ไม่มีความรู้ความสามารถที่เพียงพอนั้นส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอุตสาหกรรมตลอดจนชีวิตของประชาชนในสังคม ก่อนที่จะมีสภาวิศวกรนั้น หรือมีกฎหมายพระราชบัญญัติวิศวกรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราก็จะได้เห็นข่าวไฟไหม้โรงงาน แก๊สระเบิด ตลอดจนตึกถล่ม ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในตึกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ได้ตระหนักดีนะครับว่าวิศวกรที่ไม่มีความรู้ความสามารถนั้น สร้างความสูญเสียร้ายแรงแค่ไหน พระราชบัญญัติวิศวกรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ โดยเฉพาะมาตรา สี่สิบห้า และ สี่สิบเจ็ด นั้นนะครับ ท่านวางหลักไว้อย่างนี้ครับว่ามาตรา สี่สิบห้า นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมหรือแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนพร้อมจะประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมสาขาใด เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตสาขานั้นจากสภาวิศวกรก่อนนะครับ คือพูดง่ายว่าถ้าคุณไม่รับใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมจากสภาวิศวกรนะครับ แล้วไปประกอบวิชาชีพวิศวกรรม จะได้รับโทษอาญาติดคุกนะครับ ฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบห้า นี้นะครับ คุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ บัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ส่วนมาตรา สี่สิบเจ็ด นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดใช้ถ้อยคำหรือข้อความที่แสดงให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ทั้งนี้รวมถึงการใช้จ้างวาน หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำดังกล่าวแก่ตน เว้นแต่ผู้ได้รับวุฒิบัตรหรือหนังสืออนุมัติเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมสาขานั้นๆจากสภาวิศวกร หรือสถาบันที่สภาวิศวกรรับรอง หรือผู้ได้รับใบอนุญาตซึ่งมีคุณสมบัติตามที่กำหนดในข้อบังคับสภาวิศวกร ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรานี้นะครับ มีโทษจำคุกบัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสอง นะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบเจ็ด คุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ มาตรา สี่สิบเจ็ด นี้นะอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณไม่รับใบอนุญาต ในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับแต่ไปใช้ถ้อยคำหรือข้อความแอบอ้างว่าตนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับติดคุกนะครับถ้าไม่รับใบอนุญาตนะครับวิศวกรรมควบคุมก็เกี่ยวข้องกับชีวิตคน เช่น โยธาไฟฟ้ากำลังเครื่องกล ไฟฟ้าสื่อสารเป็นต้น แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับก็ต้องไปตรวจเช็คที่สภาวิศวกรนะครับหรือนะครับดูที่คำนำหน้าชื่อนะครับสภาวิศวกรเองนะครับได้มีประกาศที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเรื่องการใช้คำนำหน้าชื่อของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมและผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับมีสองอย่างนะครับ วิศวกรรมควบคุมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอธิบายให้เข้าใจง่ายอย่างนั้นนะครับโยธาไฟฟ้ากำลังเครื่องกลไฟฟ้าสื่อสารเป็นต้นนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมก็คือเกี่ยวกับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์หรือวิศวกรรมสารสนเทศเป็นต้นนะครับก็ไปขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมได้ประโยชน์จากการที่ เราจะเห็นว่าเขากล้าใช้คำนำหน้าชื่อนั้นนะครับก็ช่วยให้คือมนุษย์เราเองเนี่ยจะชั่งน้ำหนักว่าจะเชื่อคนคนนั้นได้หรือไม่นะครับเช่นจะพูดเรื่องเทคโนโลยีเรื่องวิศวกรรมโครงสร้างหรือคลื่นความถี่ไฟฟ้าสื่อสารไฟฟ้ากำลังเป็นต้นถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีพื้นความรู้เราก็จะลังเลในการจะเชื่อหรือขอคำปรึกษาเพราะฉะนั้นนะครับในโต๊ะประชุมหรือป้ายชื่อต่างๆมีคำว่าวศนำหน้าเราก็จะไม่เสียเวลาในการไปตรวจเช็คอะไรเท่าไหร่นะครับว่าเขาเชื่อถือได้ไหมนี่คือประโยชน์ของการใช้คำนำหน้าชื่อวศ นำหน้าวิศวกรหนึ่งก็คือประโยชน์ในการขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือในการจ้างทำงานว่าเขาเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตจากสภาวิศวกรหรือไม่อันจะเป็นประโยชน์ในการกำกับดูแลวิชาชีพวิศวกรที่จะส่งที่จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภาคธุรกิจเศรษฐกิจและชีวิตประชาชน เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะมารณรงค์ให้วิศวกรทั้งหลายที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องนะครับใช้คำนำหน้าชื่อ